เปิดตัวครั้งแรกในโลก Toyota บุกตลาด Eco car เพิ่มเติม เตรียมเปิดตัว All New Yaris Ativ โฉมใหม่ทั้งคัน 9 สิงหาคมนี้ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา โตโยต้าประเทศไทยจำกัด เปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการว่า ทางค่ายเตรียมจะเปิดตัวรถยนต์โมเดลใหม่ ซึ่งเป็นรถยนต์ในกลุ่มราคาเริ่มต้นในตลาด อย่าง Toyota Yaris ที่สำคัญ Toyota ใช้ตลาดเมืองไทยสำหรับเปิดตัวรถยนต์โมเดลดังกล่าวเป็นที่แรกของโลก สำหรับ Toyota Yaris โมเดลใหม่นั้น ถูกจับภาพการวิ่งทดสอบในประเทศไทยมาแล้วระยะหนึ่งแม้จะอยู่ภายใต้การพรางตัวทั้งคัน แต่ภาพรวมก็ยังพอดูออกว่าตัวรถดูมีความทะมัดทะแมงมากขึ้น ทรงรถนั้นดูมีความคล้ายกับแคมรี่ที่ถูกย่อขนาดให้เล็กลง ไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยว ส่วนกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมคางหมูแบบคว่ำที่ดูจะมีขนาดใหญ่ขึ้น และเป็นทรงเดียวกันกับที่ใช้ใน Toyota Corolla Cross ส่วนภายในนั้นจากภาพทีเซอร์แสดงให้เห็นการตกแต่งที่ใช้โทนสีแดงมีการติดตั้งจอส่วนกลางแบบลอยตัวตำแหน่งกลางคอนโซลหน้า พวงมาลัยแบบ 3 ก้านทรงกลม พร้อมปุ่มสั่งงานต่างๆ โดยการตกแต่งดังกล่าวนั้นคาดว่าจะมีในรุ่นท็อป สำหรับการส่ง All New Toyota Yaris ลงตลาดในครั้งนี้ Toyota หวังเพื่อที่จะครองบัลลังก์แชมป์ยอดขายของกลุ่มรถยนต์ Eco Car ต่อไป เนื่องจากว่ากันตามจริงแล้ว Yaris โฉมปัจจุบัน เรื่องของเทคโนโลยีรวมไปถึงความไฮเทคของรถนั้น ค่อนข้างที่จะเป็นรองคู่แข่งอย่าง Honda City Mazda 2 หรือแม้กระทั่ง Nissan Almera เองก็ตามแต่ด้วยจุดเด่นของความทนทานและความประหยัดน้ำมันนั้น ยังคงทำให้รถยนต์รุ่นนี้ยังคงขายดีอยู่ ส่วนด้านของเครื่องยนต์นั้นจะมีการทำตลาดใน 2 ทางเลือกขุมพลัง แต่การเปิดตัวในวันที่ 9 สิงหาคมนี้จะมีเพียงเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรธรรมดา ส่วนเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรไฮบริดนั้นจะเปิดตัวทำตลาดตามมาในปีหน้า สำหรับเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรนั้นจะใช้เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม แต่ค่ายได้มีการพัฒนาปรับปรุงใหม่ ทั้งส่วนของเครื่องยนต์ รวมไปถึงชุดเกียร์ CVT ซึ่งจะช่วยให้ตัวรถนั้นขับสนุกมากขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ส่วนของด้านระบบความปลอดภัย ตัวรถจะถูกติดตั้ง Toyota Safety Sense พร้อมกับกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold พร้อม Adaptive Cruise Control ก็จะมีมาให้แล้ว ส่วนเรื่องของราคาจำหน่ายนั้นน่าจะอยู่ในเรนจ์เดิม หรืออาจจะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยตามสภาวะการขึ้นราคาของชิ้นส่วนในตลาดโลก อย่างไรก็ตามก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 5.5 แสนไปจนถึงไม่เกิน 700,000 บาท เนื่องจากรถยนต์กลุ่มนี้นั้นมีคู่แข่งที่ค่อนข้างหลากหลายค้ำคออยู่ ส่วนข้อมูลอื่นๆที่ชัดเจนนั้น เราจะได้ทราบพร้อมกันในวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ก็คือวันที่ 9 สิงหาคมที่กำลังจะถึงนี้ โดยทางเราจะนำข้อมูลต่างๆมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารในครั้งต่อไป กดไลค์และกดติดตามในตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆ